โปรช็อกลดตาแตก สิงหาพาฟิน Quality Express เสิร์ฟโปรเด็ดเที่ยวคุ้มลดแรงทุกเส้นทางทั่วโลก เส้นทางยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย ลดสูงสุด 2,000 บาท เส้นทางซินเจียง ลดสูงสุด 2,000 บาท เส้นทางตุรกี จอร์เจีย อียิปต์ จอร์แดน ลดสูงสุด 1,500 บาท เส้นทางจีน ญี่ปุ่น ลดสูงสุด 1,500 บาท และเส้นทางเอเชียอื่นๆ ลดสูงสุด 1,000 บาท จองและชำระเงินได้ตั้งแต่วันที่ 16-24 สิงหาคมนี้ พิเศษผ่อน 0% รูดบัตรไม่ชาร์จ เฉพาะโปรแกรมที่ร่วมรายการ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เจอโปรแกรมที่ใช่แล้วรีบจองด่วน ทักแชทหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมที่ Quality Express 02-277-9999 02-511-3000 หรือที่อยากไปสอบถามเส้นทางกับพวกเราอย่างใกล้ชิด มาเจอกันได้เลยที่งานไทยเที่ยวนอก Exclusive ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Hall 6 บูธเลขที่ N25 N26 N27 N28 O24 O25 และ O26 ตั้งแต่วันที่ 21-24 สิงหาคมนี้ เวลา 10 โมงตรงจนถึง 3 ทุ่ม เดี๋ยวห้ามพลาดโปรแรงแบบนี้ มีแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะคะ มาเจอกันเยอะๆค่ะ